สวัสดีครับ ผมนายบุญลือมูลคลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝายนาแซง วันนี้จะนำเสนอผลงานการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามข้อตกลงพัฒนางาน และประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ขับเคลื่อนค่านิยมร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2ต้องสตรอง
โรงเรียนบ้านฝายนาแซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลฝายนาแซง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 108 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา รวม 8 ห้องเรียน มีครูจำนวน 7 ท่าน มีครูจิตอาสาจำนวน 3 ท่าน และคุณโอราบรุชเชอร์ เป็นชาวเยอรมันอาสาสมัครทางด้านภาษาต่างประเทศ วิสัยทัศน์ในการทำงาน เป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานด้วยความโปร่งใส ใส่ใจชุมชน คิดค้นระบบดูแลแก้ปัญหา พัฒนาตนเพื่อความก้าวหน้า นำพาเทคโนโลยี มีวิสัยทัศน์สตรอง ผลงานเชิงประจักษ์ตามมาตรฐานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปี 2564 ถึง 2566 โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านฝายนาแซงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนใน 4 รูปแบบดังนี้ รูปแบบออนไซต์คือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน โดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของสบค.จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนด รูปแบบ On Demand การเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ Project 14 DLTV OBEC Content Center และสื่อที่ครูผลิตขึ้นเอง รูปแบบออนไลน์ การเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รูปแบบ On Hand การเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือเรียน ใบงาน แบบฝึกหัด และสื่อการเรียนรู้อื่น ๆ ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ปกครอง โดยครูแต่ละท่านมีแผนจัดประสบการณ์ มีการพัฒนาการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลตามสถานการณ์ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบร่วมพัฒนา โดยผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครูผู้นิเทศที่ได้รับมอบหมายในโรงเรียน โดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบการเรียนการสอนให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีการวัดประเมินผลตามสถานการณ์ พร้อมทั้งมีการจัดภาระงานให้เหมาะสมตามความถนัดและตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ทางด้านงบประมาณให้มีการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 โปร่งใสและตรวจสอบได้ รวมถึงด้านบริหารทั่วไป มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้สะอาดและปลอดภัยสำหรับนักเรียน อีกทั้งผู้บริหารสถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนาระบบดูแลผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง ได้ริเริ่มพัฒนานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหาร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อ ICT ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตเครือข่ายไร้สาย กระจายทุกอาคารเรียน พัฒนาห้องเรียนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงาน เช่น กลุ่มไลน์เพื่อการสื่อสารที่รวดเร็ว การประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่าน Facebook และส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มีการอบรมการผลิตสื่อ นวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง มีการประชุมเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พร้อมทั้งหาแนวทางการจัดการศึกษา นำมาเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในโรงเรียน อีกทั้งยังมีการรับฟังปัญหาต่างๆ ผ่านแนวคิดที่ว่า โรงเรียนแห่งความสุข ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการบุญลือมูลคลัง เป็นผู้ที่พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเข้ารับการอบรมพัฒนาทักษะ ทั้งนี้ได้นำมาใช้เป็นหลักในการบริหารงานภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักคุณธรรม 5 ประการ ภายใต้โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต การประเมินความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต เพื่อพัฒนาคุณธรรม 5 ประการ โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ซึ่งได้สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 ข้อที่ 6 การพัฒนากิจกรรม โครงการที่เป็นเลิศ รายละเอียดประเด็นการประเมิน วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลมีดังนี้ 1. มีการประชุมคณะครู เพื่อสร้างความตระหนักและสร้างความเข้าใจร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าประสงค์ของโรงเรียน จัดทำภาระงานและสร้างองค์ความรู้ให้เป็นแนวปฏิบัติตามหลักคุณธรรม 5 ประการ เพื่อลงสู่แนวทางการปฏิบัติและให้ครอบคลุม บ้าน วัด โรงเรียน 2. นำลงสู่การปฏิบัติและกำหนดระยะเวลาของกิจกรรม มีการนิเทศ กำกับติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด 3. มีการนิเทศกำกับติดตาม ผลการดำเนินงานภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อนำผลการดำเนินงานมาวิเคราะห์และนำมาปรับปรุงแก้ไข 4. มีการนำเสนอภาพความสำเร็จและรับฟังการสะท้อนปัญหาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียนภายใต้โครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต ภาพความสำเร็จของโครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต โดยแบ่งออกเป็น 3 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านผู้เรียน ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรม 5 ประการ เป็นผู้มีอุดมการณ์คุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต กตัญญู มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการฝึกฝนและปลูกฝัง โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมระดับปฐมวัย แถวตรง คงเส้นคงวา การฝึกบันไดก้าวแรกของระดับปฐมวัย คือการเริ่มต้นให้นักเรียนเข้าใจในกฎและระเบียบ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติและปฏิบัติ กิจกรรมระดับประถมศึกษาตอนต้น เด็กดีมีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ออมทรัพย์ตามรอยพ่อ เพื่อพอเพียง ด้วยกล่องเสบียงบุญ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในหลักของการมีวินัย และการที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ ความรับผิดชอบ ต่อตนเอง ต่อผู้อื่น กิจกรรมระดับประถมศึกษาตอนปลาย เรียนธรรมศึกษา สืบสานประเพณี อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน โครงงานอาชีพ โรงเรียนนี้มีรัก ปลูกผักได้กิน กิจกรรมเหล่านี้ล้วนปลูกฝังให้นักเรียนได้เข้าใจในหลักของการครองตน ครองคน ครองงาน และความพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักของคุณธรรม 5 ประการ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ด้านที่ 3 ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้นำเสนอผลงาน นวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างได้ ติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ชุมชนเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติด้านคุณธรรม โรงเรียนได้เข้าร่วมการสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาดีเด่น เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช 2565 การนำเสนอผลลัพธ์ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนร้อยละ 80 ได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามกรอบแนวคิดคุณธรรม 5 ประการ โดยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลการดำเนินงานโครงการธรรมศึกษาพัฒนาจิต ของโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ปีการศึกษา 2564 ดังตาราง ผล การสังเกตพฤติกรรมด้านความพอเพียงของนักเรียน โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผลจากการสังเกตพฤติกรรมด้านความกตัญญูของนักเรียน โรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผลจากการสังเกตพฤติกรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผลจากการสังเกตพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง ผลจากการสังเกตพฤติกรรมด้านอุดมการณ์คุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนบ้านฝายนาแซง 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ร้อยละ 100 เข้าเรียนหลักสูตรธรรมศึกษา ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก ณ สำนักงานวัดสว่างอารมณ์ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ 3. ครูร้อยละ 80 จัดกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนตามกรอบแนวคิดคุณธรรม 5 ประการได้อย่างมีคุณภาพ หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนตามกรอบแนวคิดคุณธรรม 5 ประการอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนและต่อเนื่อง หลักฐานเชิงประจักษ์ดังนี้
และนี่คือผลงานเชิงประจักษ์ของโรงเรียนบ้านฝายนาแซง บริหารด้วยระบบคุณธรรม นำเทคโนโลยีสู่ความรู้ อยู่อย่างพอเพียง สวัสดีครับ
โรงเรียนสะอาดมารยาทดีงาม